กางเต็นท์จุด บริการประชาชน เห็นมันอันตรายหน้าอนามัยรพสต หนองคูขอบคุณทีมงานแมงวันเขียว และทีมงานกองจ้าง ทีมงานป้องกัน ร่วมด้วยช่วยกัน พี่น้องป้องไปนี่ละจุดบริการประชาชน จุดใหญ่ของ หนองคูเฮา หน้ารพสต บ้านหนองคูนะครับเด้อเฮ็ดคุปี เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็กางเต็นท์ขึ้นแล้ว กางเต็นท์แล้วผู้ใดไป มาเที่ยวมาหยังมาทางไกลทางไกลบ่ฮู้เส้นทางก็จอดสอบถามนั่ง กินกาแฟกินหยังก่อนเด้อครับพี่น้องเอ้ยผู้เดินทางไกลมาทางไกลทางไกลก็ได้ นะครับทางหลัก กลางใจของตำบลหนองคูเฮานี่ล่ะ ทางเส้น บ้านดงไร่เขาบ้านผือบ้านผือไปอุดรดงไร่นี่ล่ะ หน้ารพสต บ้านหนองคูเฮา จุดบริการประชาชนเจ็ดวันอันตราย วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมหกหกถึงวันที่สี่มกราคมหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เอาทีมงานก็กำลังกวดทำความสะอาด เอาโต๊ะเอากลวยเอา น้ำชากาแฟน้ำดื่ม จอดพัก ถามไทยกัน หารพสตครับ กวดใช้กันหันใจกับว่ายิ้มทั้งหนึ่งที
พูดหนักกันรอบพูดนะโต้นะ
แจ่มจันทร์ภาพยนตร์ ขอบคุณกองสร้างทิศบุ นิยมการ เกษตรการไฟฟ้า ไฟฟ้า ทางนี่การยังนี่น้อง
นิยม
โอ้
ฟาร์มกล้วยหรือกล้วยฟาร์ม
<laughs> อันนี้บอสโลแกน ฟาร์มนี่เป็นบ่คนเลี้ยงควายควายเลี้ยงคน โอ้มุมฟ้าเป็นได
โอ้ยแต่แรง
อยู่เทิงต้นไม้มันติ
ว่าเดี๋ยวพากันไปดึงไป เราก็ไปปลูกไม้เรา
งานกีฬาบางหันน่ะ
ไอ้ชมประเทศไทย